ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะวันนี้ฮะหมากับลูกพี่พี่ร็อคจะต้องทำภารกิจพรางตัวซ่อนตัวให้อย่างแนบเนียน เราจะต้องเป็นโจรที่เนียนเป็น NPC และแอบทำภารกิจให้สำเร็จ โดยที่ต้องเนียนห้ามให้ sheriff หรือว่านายอำเภอจับได้เด็ดขาดนะ หรือถ้าเราได้เป็นนายอำเภอเราก็ต้องจับผิดหาโจรให้ได้ ไปดูกันดีกว่าว่าหมากับลูกพี่จะสามารถชนะเกมนี้ได้หรือเปล่า Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอกฮัสเก้
ลูกกูพี่วันนี้เรามาท้าทายเกมตำรวจจับผู้ร้ายกันอีกแล้ว
ใช่เลยฮัสกี้ดูดูอุปกรณ์ฉันพร้อมมากนี่เอามาฉีดน้ำสงกรานต์
เฮ้ยดูของหมานี่เลยทองคำแวววับ
<laughs> ว้าว skin ทองฮัสกี้จับผู้ร้ายครบ หนึ่งพัน รอบได้แล้วงั้นเหรอ
เปล่าหมายังไม่ได้เล่นมาชิงชุงมา เกมเนี้ยพี่ร็อคหมามีประสบการณ์มาเชื่อมั่นมาชนะได้แน่นอนหมาเคยเนียนเป็น NPC มาแล้วครั้งหนึ่งทุกคนจำได้ไหมอะ
โอ้โหใช่ฮัสกี้ถ้าเกิดเราได้รับบทเป็นผู้ร้ายเนี่ยเราจะต้องเนียนไม่ให้ตำรวจรู้ว่าอันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอม
ใช่เลยเรื่องเนียนขอให้บอกฮัสกี้
แต่ถ้าเราเป็นตำรวจแล้วก็
เฮ้ยนั้นก็เชื่อใจฮัสกี้ได้หมามีสัญชาตญาณยานหมาสามารถรับรู้ได้ว่าใครคือโจรตัวจริงกับโจรตัวปลอม
ถ้าเราจับผู้ร้ายผิดตัวเราจะตัวเย่ซะเองนะฮัสกี้
เฮ้ยเชื่อมั่นพี่ร็อคหมาไม่จับผิดตัวแน่นอน
เดี๋ยวก็รู้
นี่ไงพี่ร็อคตาเมื่อกี้จบเกมแล้วเตรียมตาของเราได้เลยนี่ไงโหวต map กันดีกว่าพี่ร็อค map ไหนดีอะ
เอิ่มเอิ่ม
ลงสแลมแล้วกันมันดูน่าจะมีของกินพี่เหรอ ไม่เห็นมีเพื่อนมาเล่นกับเราเลย
อีกตั้งยี่สิบกว่าวิฮัสกี้ให้เวลาเพื่อนแป๊บหนึ่งเด้
นั่นไงเบคอนมาเร็วเข้าลูกพี่หมารู้สึกถึงความฮาซิเพนยาบวดีชิวาวา
ทุยฮัสกี้เพื่อนไม่โหวต map เราเลยอะเพื่อนไปโหวต map คลาสสิกอะ
ฮือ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 งั้นแบบอะไรก็ได้เล่นได้เหมือนกันหมดมาเชื่อมั่นว่าหมาจะต้องได้เป็นเออ ยังพูดไม่จบเลยมันมาแล้วอ่ะพี่
แกได้เป็นไรวะ
หมาไม่บอกพี่เราได้เป็นอะไร
เอ้ยฉันก็ได้เหมือนแกนี่แหละฮัสกี้นี่ไงฉันเดินตามหลังแกอยู่
เฮ้ยพี่ร็อครู้ได้ไงว่าหมาเป็นตัวไหน
เขาก็บอกอยู่ตรงนี่ไงข้อมูลขวาบน
แล้วพี่ร็อครู้ได้ไงว่าหมาเป็นตัวจริงตัวปลอม
ฉันมั่วเอานี่ไงฮัสกี้เขาบอกว่าพวกเราเป็นผู้ร้ายที่จะต้องถูกจับทั้งหมดหกคน
หมาเป็น NPC หมาไม่ใช่ผู้ร้ายใครยิงโป้งยิงป้างแถวนี้ ว้าวพี่เราเพื่อนตัวแย่ไปแล้วหนึ่งคน
ฮัสกี้มันมีภารกิจให้เราทำด้วยนะ ฮัสกี้ตัวฉันกำลังวิ่งแบบติดบั๊กสุดๆเลยตัวนี้
ลูกพี่หมากำลังมาทำ quest อันเดียวกับลูกพี่นี่ลูกพี่ตัวจริงตัวปลอม
ตัวปลอมและฮัสกี้ quest ของฉันต้องไปวางยาใส่ชูชิ
ตอนนี้หมากำลังเดินเนียนเป็น NPC ขึ้นชั้นสองไป
เจ๊เกิก
โอ้โนคุณตำสนวดอยู่ข้างล่างพี่
เรียบร้อยแล้วฮัสกี้ฉันทำภารกิจเสร็จไปหนึ่งอย่างฮัสกี้นี่แกตัวจริงเปล่าวะ
เฮ้ยตัวปลอมแน่นอนนั่นไงมันมีกระดานบอกด้วยเพื่อนตัวแย่ไปแล้วหนึ่งคน
ว้าวฮัสกี้ภารกิจต่อไปฉันต้องไปขโมยของมีค่าในห้องหนึ่งศูนย์สอง
ภารกิจของหมาต้องมาตัดม่านการแสดงตรงนี้ ฮะไม่มีใครเห็นแน่นอนนี่เลย husky รีบสวบ
ฮัสกี้ตำรวจตัวเย่ไปแล้วอีกหนึ่งคน
ลูกพี่ตำรวจแอบน่าสงสารนะเขามีกันแค่สองคนเอง
นั่นน่ะเดฮัสกี้
ทุกคนดูนั่นตำรวจคนนั้นเขาเดินเดียวดายคนเดียวเพื่อนเขาตัวเย่ไปแล้ว เราไปยั่วคุณตำรวจดีไหมอ่ะ
ฮัสกี้แกอยู่ไหนวะตอนนี้จะอยู่ตรงนี่เลยหน้าโรงแรม <laughs> ฮัสกี้มีแต่แกเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วคุณพี่หมาอยู่ข้างๆคุณตำสนวดนี่เลยอ่ะเขามองหาหมาไม่เจอ
ฮัสกี้ดีนี่ฉันตัวจริงเนี่ยยืนอยู่หลังแกเนี่ย
ลูกพี่นั่นไม่ใช่
ว้า <laughs> คุณตำรวจลงไปดำดินกินฝุ่นไปแล้วฮัสกี้
ลูกพี่ตอนแรกหมากำลังจะบอกลูกพี่ว่าให้หมุนตัวหนึ่งรอบเป็นการบอกใบ
โอ้ดีดีดีเทคนิคดีดีเอาไว้ใช้เกมหน้าแล้วกันนะ
จบแบบ easy เห็นไหมพี่ล็อกหมาบอกแล้วความเนียนระดับ husky ใครก็จับไม่ได้ เฮ้ยคราวเนี้ยหมาอยากไปอันเนี้ยเมืองคลาสสิกทาวน์เนี่ย
ไปไหนก็ได้แต่ขออย่าเป็น sheriff ไม่อยากเป็นคุณตำรวจ
หมาก็ไม่อยากเป็นตำรวจดูเล่นยากก็ไม่ต้องมากลัวขอไม่เอาตำรวจเจ
ว้าวจะได้เป็นผู้ร้ายแล้วฮัสกี้
ว้าวอุยตายแล้วหมาเดินไปหาคุณตำรวจเลยพี่ล็อกทำไงดี
แกอยู่ไหนวะ
หมาอยู่ที่ที่มีสายพี่ล็อก
<laughs> มันเป็นสายตั้งแบบฮัสกี้
ภารกิจของหมาเขาให้หมาไปเช็คกระดาษโอ้อยู่ตรงนั้น
ของฉันขโมยจดสมายนี่ไงเสร็จแล้วหนึ่งอย่างเรียบร้อย
คุณตำรวจเขาอยู่ไหนอะพี่ล็อกหมาไม่เห็นโอ้นี่ไงเขากำลังเดินเช็คอยู่พี่ล็อก
อุ๊ยโอ้คุณตำรวจเกมนี้เป็น skin ตัวเองฮัสกี้
โอ้โนเขาอยู่ตรงนี้พอดีเลยพี่ล็อก
แกกำลังแกะป้ายอยู่ปะเนี่ย
ใช่
ดีฮัสกี้เดี๋ยวฉันจะหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ
ลูกพี่เขาอยู่ตรงนี้พี่ล็อกทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ
<laughs> ฮัสกี้เราด้วยเกมนี้อ่ะถ้าเกิดเป็นผู้ร้ายอย่าได้ริอาจวิ่งหรือกระโดดเด็ดขาดเลยนะบอกเลยความสแต็กแน่นอนว่าฮัสกี้มีข่าวดีคุณตำรวจมีคนเดียว
โถคุณตำรวจน่าสงสารนี่เลยหมาจะมาทำภารกิจกระโดดหนึ่งที
เอ้ยโอ้โหคุณตำรวจกำจัดเพื่อนไปได้หนึ่งคนเอาละสิเอาละสิคุณตำรวจมั่วปะวะนี่ไงคุณตำรวจยิงยิงผู้บริสุทธิ์ไปแล้วหนึ่งที
หมาทำภารกิจไปได้แล้วสองอัน
เออฉันก็คุยขี้ม้าเสร็จแล้วฮัสกี้
เฮ้ยลูกพี่หมาว่าคราวนี้คุณตำรวจไม่กล้ายิงมั่วแน่นอนเขาเหลือหัวใจแค่ดวงเดียวเท่านั้น
ฮ่าฮ่าเขาไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะคือฉันต่อให้ฉันจะวิ่งรอบเขาก็ตามจะเกิ๊กว่า นี่หมุนตัวยังไม่รู้เลย
หมาคือ NPC หมาจะต้องไปทำภารกิจวางยาหมาทำไมหมาต้องเป็นคนใจร้ายขนาดนั้นด้วยอ่ะพี่เหรอ
แกต้องเอายาพิษไปใส่ในฟางม้าอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่เอายาพิษและการเปลี่ยนเป็นยาถ่าย ให้หมาขี้แตก
ไม่ต่าง <laughs> ไปต่างกันเลยเจ๊ฮัสกี้ภารกิจสำเร็จแล้วนี่วิ่งไปเย้ย sheriff ซะหน่อย
หมุนตัวบอก
แดแดดีแดแด
เราอยู่นี่ฮ่า
ฮ่าฮ่า
เห็นไหมพี่ร็อคเราชนะสองตาติด
ฮัสกี้ฉันมีความรู้สึก
ความรู้สึกว่าอะไรเหรอ
ว่าแต่ต่อไปเราจะได้เป็นตำรวจ
เฮ้ยไม่ได้เป็นหรอกมาเชื่อมัน
เอาด่านนี้แล้วกันไม่เคยเล่น
ตอนนี้หน้าตาน่ารักปุ๊กปิ๊ก เฮ้ยพี่ลองหมาเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยหมาก็ยังคงเป็นอาชญากรแน่นอนเจ๊
ว้าวเจ๊ก็เหมือนกันฮัสกี้
ว้าวหมาอยู่ใน
เฮ้ยโอ้โห เกิดมาข้างหลังคุณตำรวจใจเต้นตึกตักใจเต้นตึกตัก
ลูกก็พี่ด่านนี้เรายังไม่เคยเล่นเลยนี่นะหมาเดินเนียนตัดหน้าคุณตำรวจ
ว้าวเขาบอกให้ฉันมาดอยเงินดอยเงินในโบกี้รถไฟเฮ้ยโอ้โนเพื่อนโดนยิงไปแล้วหนึ่งคนฮัสกี้
ทำไมคนนั้นโดนอย่างรวดเร็วอ่ะเขากระโดดดึงๆเลยนี่เลยหมากำลังจะมาทำภารกิจตรงนี้
ตรงนี้คือตรงไหนวะหมุนรอบหนึ่งตัวดิหมุนรอบหนึ่งตัวคืออะไร
นี่เลยทำลายข้าวของ
กี้แกอยู่ไหนอะ
หมาอยู่ตรงที่ที่มีรถไฟ
มันมีรถไฟตั้งแบบแบบมันเป็นรถไฟ
หมาอยู่ตรงตรงตรงรางรถไฟ
นี่จะมาแกะแงะรางรถไฟกัน
มาเจอพี่ร็อคแล้วพี่ร็อคยืนอยู่ตรงหน้าสกี้
นี่ไงฉันหมุนรอบ
พี่ดู หมาบุรับตัว
<laughs> ดีดีฮัสกี้
หมาบุรับตัว
ไปไม่ต้องไม่ต้องหมุนเยอะฮัสกี้เดี๋ยวความแตก เฮ้ยโอ้โนโอ้โน
โอ้ว้าวฮัสกี้ตัวข้างหลังโดนไปแล้วพี่ร็อค มาคือ NPC พี่ชายคนนั้นเหลือหัวใจดวงเดียวโอโนเกือบ
ข้างหลังข้างเอาไปแล้วคุณตำรวจดำดินไปแล้วดมดินกินฝุ่นไปแล้ว
bye bye คุณตำรวจ little boy red เลยไม่รู้
ฉันต้องขึ้นรถไฟไปทำภารกิจอะไรวะเนี่ยลินน้ำใส่เตา
หมากำลังจะขึ้นมาบนตึกมาทำภารกิจบนตึกพี่เหรอ
ฮัสกี้ระวังมีคนตามหลังกันไปฮัสกี้ไม่ no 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 no
หมาหนีพ้นได้พี่ร็อคสุดยอด ไอ คิว แปดร้อย
เจ้เราชนะอีกแล้วฮัสกี้เราแขวแก้วสุดยอด
บอกแล้วฮัสกี้เป็น professional ของการเนียนฮือฮือฮือฮ่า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 
เพราะแกยังไม่ได้เป็น sheriff ยังไงล่ะ
เออ ว้าวพี่ร็อคเพื่อนที่ตัวแย่อยู่ในโรงด้วย หมาแอบรู้สึกกินตูตูไงไม่รู้พี่ร็อค ลูวี่เป็น sheriff เหรอ
เปล่าไม่ได้เป็น sheriff
มาเห็นชื่อขึ้นหลาเลยพี่เหรอ
เอ้ยไม่ได้เป็นแกมองผิดอ่ะเปล่า
ทุกคนตานี่พี่ร็อคเป็นคุณตำรวจ
ฮัสกี้ใบ้หน่อยเด็
มาอยู่ในที่ที่มีดินเนาะ มาใบให้พี่ร็อคก็ได้
ยิงก่อนเลยหนึ่งที โอ้โนปืนฉีดน้ำทำร้ายตัวเองซะแล้ว
มากำลังทำ quest มาเพิ่งทำ quest เสร็จไปหนึ่งอัน
นี่แน่ โนโนฮัสกี้จะยิงพลาดอีกครั้งเดียวเท่านั้น
เนี่ยหมาใบให้พี่ร็อคสุดๆแล้วนะ
ไอ husky ดีเด้
น้อยแน่หมาก็อุตส่าห์ช่วยใบพี่ร็อคไอหมาเลยโดดลงมาจากหน้าต่าง
เออ husky เพื่อนไม่ยอมเล่นน่ะเพื่อนที่เป็น sheriff ไม่ทำอะไรเลยเพื่อน oh no oh no มีคนทำ quest เสร็จแล้วโอ้ no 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 อย่างน้อยก็ยิงไอ husky ได้หนึ่งตัว
เฮ้ยพ่อหมาใบให้หรอกดโด
ไม่ต้องมาดาโดเลย husky มาช่วยฉันก่อนเร็วเข้า
ลูกพี่หมาอยากได้ปืนฉลามมามาหลอดเท่มันแสนห้าหมามีพันสองพี่เหรอ
หน่อยแน่เพื่อนคนนี้คิดว่าจะรอดเหรอฮึบ
วิตุเย็นเหรอ
เรียบร้อยลงไปดมดินกินฝุ่นแล้วจ้า
ดีครับพี่เหรอ
ดี husky
ไว้บัตรชนะพี่เหรอ
แต่แกตัวแย่นะ
แต่โดยรวมแล้วชนะไงพี่เหรอ
นับด้วยเหรอได้ด้วยเหรอ
ได้หมดเลยพี่เหรอ ว้าวเนี่ย husky อยู่ในโรงไปเรียบร้อย
<laughs> ตาต่อไปขอให้แกได้เป็น sheriff บ้างขอให้ได้ขอให้โดน
เฮ้ยถ้าหมาเป็น sheriff หมาจะโชว์ฝีมือให้ดู
เดี๋ยวรู้เลยว่ามันยาก
มาเชื่อมั่นว่าหมาสามารถกำจัดพี่ร็อคได้ พี่ร็อคตัวจริงจะไม่กินเฉพาะตัวเป็นกินตดที่พี่ร็อคชอบแอบตดในกางเกง
ไม่ต้องพูด
ถึงเวลาตัดสินมาดูกันว่าหมาจะเป็นว้าวมาได้เป็น sheriff จริงด้วย
ดี husky งั้นแกต้องมาร่วมมือกับฉันแล้วล่ะ
ลูกกูพี่ก็เป็น sheriff งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าวสุดยอดไปเราเป็นคู่หู husky ลูกกระจอก
ไหนคนไหนดูมีพิรุธคนที่วิ่งและกระโดดใน husky มักจะเป็นคนที่เป็น player ตัวจริง
ไหนมาขอสำรวจหน่อยไอเดินงึ้งงึ้งงักงักนั่นเป็น NPC มารู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนทำ quest เสร็จแล้ว
มาเชื่อมันว่าต้องมีคนพยายามทำ quest นี่ไงคนนี้กระโดดลงมาจากข้างบนพี่
สุดยอดไปเลย husky เดี๋ยวเลี้ยงไก่บอนชอน
ฮือฮือฮือฮ่าฮ่าหมาบอกแล้วหมาได้เชี่ยวชาญเป็นยังมา
แหมยิงโดนทีเดียวโม้ไปถึงโลกหน้าอุ๊ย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 
มีคนเพิ่งทำ quest แถวนี้ไป
อุ๊ยอุ๊ย husky มีคนวิ่งว่ะมีคนวิ่งมีพิรุสมีพิรุสเป็นจำนวนมากไห
คนนี้เดินยึกยักแบบแปลกๆนะ
เจ๊บอกแล้วมีคนวิ่งฉันยิงโดนไปแล้วอีกหนึ่งคน husky
ลูกพี่ NPC เนี่ยมันยึกยักแต่คนนี้ดูยึกยักตลอดเวลาแปลกๆยังไงชอบกลนะพี่
ใช่หรือเปล่านะ
ถ้าเขายังยึกยักอยู่อีกเนี่ยมันจะ หนินเนี่ย ว้าว
เข้าเนื้อไปแหละเข้าเนื้อตัวเอง
เจ็บปวดเป็นจำนวนหมอ
เบคอนตัวนี้เป็นไงแปลกๆไหมมีพิรุธไหม husky
เจ๊ผู้หญิงสองคนนั่นทำอะไร มีคนเพิ่งทำเจ๊ผู้หญิงว้าว
ว้า husky อีกทีเดียวแกจะลงไปดำดินกินฝุ่นแทน player แล้วนะ
อยู่ไหนกันจ้า
อีกสามคน husky
อีกตั้งสามคนเหรอ
ใช่จนเชื่อมั่นว่าเราทำได้ husky
หมาก็เชื่อมั่นว่าเราทำได้พี่เหรอ
เบคอนแบบ ยิงพลาดอะ
คนนี้ดูเดินเกยบันไดแปลกๆนะพี่
นั่นนะดิ husky ใช่ป่าวะใช่ป่าวะ
เราลองสะกดรอยตามอันนั้นมีการวกกลับมายังไงสิ
เดี๋ยวฉันลองให้เองแกหมดโควต้าแล้ว husky เย้
เจ๊สุดยอดไปเลยพี่ล็อกหมาเห็นเขาเดินไต่ขอบมาแบบเนี้ย
ว้าว husky อีกแค่สองตัวเท่านั้น <laughs>
เจ๊ผู้หญิงคนนี้พอเห็น husky แล้วเปลี่ยนมุมเลยแล้วมายืนติดตรงนี้มันแปลกๆไหมพี่
มันแปลกๆเลยเปล่าวะ husky เจ๊ ไอหมาโง่
ไม่แปลกก็ได้
<laughs> ไม่ทันแล้วเว้ย husky โอ้โนมีคนทำ quest เสร็จข้างบนซ้ายข้างบนซ้าย
ข้างบนซ้ายมีเบคอนตัวหนึ่งที่ตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงระเบียง
เดี๋ยวฉันจัดการไอ้ husky โอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ลูกพี่คิดว่าเป็นคนนั้น
เจ๊
เจ๊สุดยอดไปเลยเหลืออีกกี่คนน่ะ
ไม่เหลือแล้วชนะชนะยังวะอ้าว
เหลืออีกหนึ่งคนพี่เหรอ
อีกหนึ่งคนคือใครอ่ะ
มันก็ไม่รู้
กากบาทหมดแล้วนี่ไง husky
เนี่ยยังมีคนทำ quest อยู่เลยนี่ไงข้างบน
หน่อยแน่รายการนักนะ
เขาคือคนสุดท้ายพี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วเข้ามาจะแอบดูที่ระเบียง
อ๋อนี่ไงพี่ชายหัวแดงนี่ไง husky
เขาลงมาหรือยัง
ไม่ใช่พี่ชายหัวแดง husky พี่ชายหัวแดงถูกกำจัดไปแล้วมันคือใครวะอีกคนนึงเนี่ยมันไม่มีรูปขึ้นอวตารเลยมันขี้โกงชัดๆ
พี่ชายเสื้อสีฟ้าหรือเปล่าโนนโนเรากำจัดคนสุดท้ายไม่ทัน
no นิดเดียวเอง husky no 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 no
อีกนิดเดียวเองพี่ล็อกโทเราเกือบเป็นคู่หู sheriff แล้ว
สรุปเขาคือใครวะฉันจะไม่เห็นหน้าค่าตาเขาเลย
พี่ชายเสื้อยีนแน่เลยเนี่ยเขาเขาคือใคร
เขาไม่มีตัวตนนะ husky
ฮือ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 แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่หล่อเท่เป็นจำนวนมากแล้วพี่
โอ้โหเกือบจะกลับแต่หลับเลยป้ายคือคืออีกนิดเดียวเอง
นั่นแหละทุกคนภารกิจเกือบหล่อเท่ของพวกเราสองคน
ตายหน้าโรงพยาบาล
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยนะลิงก์ของแบบนี้อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เกือบชนะแล้ว husky อีกนิดเดียวเองอ่ะ
ก็พี่ชายคนนั้นเขาเป็นมนุษย์ล่องหนนะพี่แล้วก็โกง
ฮือฮือฮือ
ฮือฮือ